วันนี้ก็มี หลายเรื่องหลายราวนะครับที่เราจะมาพูดกันนะครับวันนี้ผมก็ยุ่งทั้งวัน นะครับติดตามข่าวบ้างไม่ติดตามข่าวบ้างนะครับก็เอาเรื่องการบ้านการเมืองซะก่อนดีไหมครับ นะครับ เราเป็นเพจการเมืองและเพจกฎหมายนะเรื่องแรกก็เรื่องของคุณอนุทินนะฮะ นะครับไปออกรายการโหนกระแสก็ได้มีการพูดถึงเรื่องการปกปิดข้อมูลไทม์ไลน์ของนักแสดงบอยแบนด์นะครับซึ่งเมื่อสักครู่นี้ก็เปิดเผยมาแล้วชื่อคุณโอ๊ตนะน้องโอ๊ตนะผมก็ไม่รู้จักนะฮะบอยแบนด์ นะครับที่ว่าเป็นคนอะไรส่งเค้กให้กับ นะดีเจมะตูมแล้วก็มีการติดโควิดกันจำนวนเยอะก่อนตอนแรกก็19คนแล้วก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับก็เปิดตัวแล้วนะครับนะรัฐมนตรีอนุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็บอกแล้วนะครับทุกคนนะครับ นะจะต้องไม่ปกปิด ข้อมูลไทม์ไลน์นะครับเพราะว่ามีโทษจำคุก2ปีแล้วก็ปรับ 40,000 บาทถ้าผมจำตัวเลขไม่ผิดนะฮะ นะครับก็ประมาณนี้นะฮะเพราะฉะนั้นก็นะจะปกปิดไม่ได้ นะครับซึ่งวันนี้ทั้งวันก็จะมีเรื่องนี้แหละครับเรื่องว่าปกปิดหรือไม่อย่างไรทั้งวัน นะจนมีพจน์อานนท์หนุ่มกรรชัยหลายคนออกมาเรียกร้องว่าดาราคนไหนไปร่วมงานวันเกิดของดีเจมะตูม ก็ให้แสดงตนเปิดเผยไทม์ไลน์เพื่อเห็นแก่ส่วนรวม นะครับพจน์อานนท์บอกว่าทุกคนต้องไม่มีอภิสิทธิ์ทุกคนต้อง เห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวม นะครับนะเพราะว่าถ้าเราปกปิด ไทม์ไลน์แล้วก็เราไม่ ยอมเปิดตัวว่าเราไปร่วมงานของดีเจมะตูมเนี่ย นะครับมันก็จะเป็นอันตรายต่อผู้อื่นนะครับนะไม่ควรจะปกปิดนะวันนี้ก็จะมีข่าวเรื่องนี้นะครับเรื่องการปกปิดข้อมูลของผู้ที่เกี่ยวข้องกับดีเจมะตูม นะครับนะซึ่งสุดท้ายเมื่อสักครู่นี้ก็เปิดเผยมาแล้วชื่อโอ๊ตเอิร์ธอะไรเนี่ยนะผมมันคนแก่ก็ไม่รู้ดาราเด็กๆอะไรนักร้องเนี่ยบอยแบนด์มันคืออะไรก็ไม่รู้นะฮะแต่ก็เปิดเผยมาแล้วครับ ก็อยากให้กระทรวงสาธารณสุขโดยเฉพาะท่านรัฐมนตรีอนุทินนะครับสั่งให้ลูกน้องนะฮะ นะครับทุกคนนะมีการดำเนินคดีจริงจังกับคนที่ปกปิดข้อมูลไทม์ไลน์เนี่ยควรจะมีการดำเนินคดีแบบจริงจัง นะครับใครปกปิดเนี่ยมีกฎหมายมีพรก ฉุกเฉินมีข้อกำหนด ฉบับที่17ชัดเจนใครปกปิดข้อมูลปกปิดไทม์ไลน์ นะเป็นอุปสรรคต่อการสอบสวนโรค ก็จำคุก2ปี นะดำเนินคดีไปอย่าไปคิดว่าไอ้คนนี้เป็นบอยแบนด์เป็น ดารานักร้องนางงามอย่าไปสนใจครับ การบังคับใช้กฎหมายมันต้องแบบเท่าเทียมกันก็ฝากท่านรัฐมนตรีด้วย ตอนนี้ก็ใกล้ฤดูที่จะต้อง อภิปรายไม่ไว้วางใจแล้วไหนจะเรื่องวัคซีนไหนจะเรื่องโควิดเรื่องอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายก็ฝากคุณอนุทินนะครับ ดำเนินคดีจริงจังครับ นะคนจะได้มีความกลัวแล้วก็สังคมจะได้ปลอดภัยนะครับอันนี้ก็ฝากด้วย เอาจริงเอาจัง นะคุณอนุทินบอกว่ายิ่งถ้าเป็นเจ้าที่รัฐเป็นตำรวจอะไรต่างๆเนี่ยไปร่วมงานดีเจมะตูมเนี่ย นะถ้าติดโควิดนี่ก็ต้องเป็นไงเปิดเผยไทม์ไลน์ปกปิดไม่ได้ต้องโดนโทษหนัก นะครับรัฐมนตรีพูดขนาดนี้แล้วก็ นะครับ นะ รัฐมนตรีพูดขนาดนี้แล้วก็น่าจะ เปิดเผยได้แล้วนะครับว่าตำรวจหรือเจ้าหน้าที่รัฐคือใครดารานักร้องคือใครที่ไปร่วมงานในวันนั้นก็ต้องเปิดเผยหมดครับ จะไปยกเว้นได้ไงล่ะครับยกเว้นร้านสะดวกซื้อยกเว้นนั่นยกเว้นนี่ยกเว้นสถานที่ยกเว้นบุคคลมันก็เป็นอันตรายต่อประชาชนเพราะคนเหล่านี้ก็ส่วนใหญ่เป็นพวกไฮโซมีเงินมีทองมีชื่อเสียงมีตำแหน่งมีอำนาจวาสนา ก็มีสิทธิพิเศษก็ไม่อยากให้ใครรู้เพื่อผลประโยชน์ของตัวเอง นะเปิดเผยว่ามาที่ร้านผมร้านผมก็ต้องปิดขายของไม่ได้นะ เปิดเผยชื่อเป็นนักแสดงเป็นนักร้องก็ไม่มีคนจ้าง นะครับก็คิดแต่เรื่องผลประโยชน์ของตัวเองก็ฝากด้วย นะครับนี่เรื่องแรกเป็นเรื่องที่สำคัญนะก็ฝากนะฮะ นะครับฝากก่อนเรื่องแรกนะฮะเรื่องที่สองก็เป็นเรื่องนี่แหละครับ ความเดือดร้อนของชาวบ้านแท็กซี่ช่างยนต์ นะครับเห็นวันนี้รวมตัวกันไปที่ทำเนียบ นะขอให้รัฐบาลช่วยเหลือเพราะว่าอยากจะได้เงินเยียวยาเหมือนกันแท็กซี่นี่ลำบากมากผมได้มีโอกาสได้สัมภาษณ์ นะครับลำบากมากนะครับมันไม่มีผู้โดยสารคนก็ยากจนธุรกรรมต่างๆก็ไม่มีคนขึ้นรถก็ไม่มีนะไหนจะกลัวโควิดกลัวนั่นกลัวนี่แต่ นะครับรายได้ไม่มี คนไม่ขึ้น รถแท็กซี่แต่ไฟแนนซ์ยังคงตามทวงหนี้ปกติ ก็หลายคนก็โดนยึดรถอะไรกันต่างๆเยอะแยะมากมายนะฮะไฟแนนซ์เขาไม่หยุดครับก็ฝากให้รัฐบาลไปเจรจากับไฟแนนซ์ว่าทำอย่างไรให้หยุดทวงหนี้ นะครับหยุดทวงหนี้พักหนี้ นะครับไฟแนนซ์เขาก็ไม่ยอมหยุดนะครับเพราะว่าเขาก็เสียหายเขาก็ต้องกู้เงินมาปล่อยสินเชื่ออีกทีนึงแท็กซี่ก็ไม่มีตังค์จ่ายพอค้างค่างวด 2-3 งวดเขาก็มายึดรถแล้ว นะครับนะเขาก็มายึดรถแล้วตอนนี้ก็ลำบากก็อยากให้รัฐบาลเนี่ยนะเข้าไปแก้ปัญหาให้กับประชาชนนะเข้าไปเจรจานะครับ กับไฟแนนซ์ทำยังไงให้หยุดทวงหนี้ นะครับอันนี้ก็เป็นปัญหาเรื่องใหญ่ก็ฝากรัฐบาลลุงตู่นะช่วงนี้ก็ใกล้ที่จะมีการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลเป็นรายบุคคล นะครับก็ฝากนะฮะ นะปรับปรุงโครงสร้างหนี้ก็หมายถึงว่าขยายเวลาชำระหนี้ลดจำนวน ยอดที่ต้องผ่อนในแต่ละงวด นะครับก็คงจะต้องว่ากันต่อไปอันนี้เป็นเรื่องที่สองที่เราจะมาว่ากันต่อไป อีกเรื่องอาจารย์เจษฎาไปยืนอยู่หน้าทำเนียบใช่ไหม นะครับบอกว่าห้างก็เปิดได้นะร้านเกมก็เปิดได้ร้านเน็ตเปิดได้แต่โรงเรียนมหาวิทยาลัยทำไม นะจึงไม่เปิด นะเลือกปฏิบัติไหมนะทำไมปิดมหาลัยปิดโรงเรียนปิดอะไรต่างๆนะครับก็ฝากรัฐบาลลองพิจารณาดูนะเด็กต้องเรียนหนังสือมหาลัยก็ต้องสอนหนังสือเด็กอยู่บ้านก็มันก็อยากเรียน นะจนมีครูบางคนนี่ต้องกระตุ้นการเรียนการสอนโดยการแต่งตัวเป็นลิเกอะไรต่างๆนะทำเป็นตัวตลกอะไรต่างๆเพื่อดึงดูดเพราะเท่าที่ถามลูกๆหลานๆเนี่ยหลายคนไม่อยากอยู่บ้านเนี่ย เรียนออนไลน์เด็กมันก็ไม่สนใจแล้วครับ นะแล้วก็จะเป็นภาระกับผู้ปกครองอีกจะไปนะไหนจะไปทำงานไหนต้องมาดูลูกอยู่ที่บ้านมันก็เป็นภาระ นะครับนะครับเพราะนั้นก็ฝากรัฐบาลนะครับว่าห้างเปิดได้ตลาดเปิดได้ร้านเกม เปิดได้นะครับ นะทุกสิ่งทุกอย่างเปิดได้แต่ นะครับเหตุใด โรงเรียนมหาวิทยาลัยจึงยังเปิดไม่ได้ นะอาจารย์เจษฎาก็ไปยืนอยู่หน้าทำเนียบยืนคนเดียวนะครับ ยืนคนเดียวนี่ก็ไม่มีความผิดนะครับไม่ถือว่าเป็นการมั่วสุม เดี๋ยวนี้ประท้วงต้องประท้วงอยู่คนเดียวฮะ ประเทศไทยนี่ลำบากนะไปไหนมาไหนไปหลายคนไม่ได้ติดคุกนะ ฝ่าฝืนพรกฉุกเฉิน นะประเทศประชาธิปไตยแต่มันก็เหมือนกับไม่มีสิทธิเสรีภาพก็ไม่ต่างอะไรกับเผด็จการ มีแต่พรกฉุกเฉิน นะห้ามไปหลายคนเป็นการมั่วสุมก็ติดคุกอีก นะครับ นะไปนั่งกินเหล้าอะไรก็ลำบากตอนนี้ นะวันก่อนก็มีพรรคพวกชวนไปกินเหล้ากินเบียร์กินไวน์เขาบอกให้ไปไม่ได้หรือฝ่าฝืนพรก นะครับไหนจะเสี่ยงโควิดตอนนี้ก็ลำบากเหลือเกินนะฮะ เรื่องต่อไปปัญหาเกี่ยวกับเรื่องทางด้านการเมืองก็คืออะไรศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย นะครับว่าเทพไทยเสนพงศ์สส นครศรีธรรมราชสิ้นสุดความเป็นสสนะครับเนื่องจากเป็นกรณีเกี่ยวเรื่องการทุจริตเลือกตั้งนายกอบจ.นะครับนะครับก็จะเลือกตั้งซ่อมกันวันที่7มีนาที่จะถึงนี้ นะครับก็การเลือกตั้งเนี่ยนะครับก็ถ้าเกิดว่าคุณไปทุจริตการเลือกตั้ง นะแล้วก็ต้องคุณก็ต้อง จบกันไปเป็นสสไม่ได้แล้วขาดคุณสมบัติตัดสิทธิ์เป็นเวลา10ปี นะครับก็เตรียมเลือกตั้งใหม่นะครับก็ดูนะว่าประชาธิปัตย์จะกลับเข้ามาได้ไหมเห็นติดตามข่าวประชาธิปัตย์บอกพรรคร่วมรัฐบาล เปิดทางหน่อยนะอย่าลงแข่งเลยเดี๋ยวให้ประชาธิปัตย์สู้กับฝ่ายค้าน นะครับเพราะเจ้าของพื้นที่เดิมก็คือประชาธิปัตย์ก็ไม่อยากให้พลังประชารัฐลงว่างั้นเนี่ย พูดสั้นๆง่ายๆนะก็อยากจะลงเฉพาะประชาธิปัตย์เพราะเป็นเจ้าของพื้นที่เดิมแล้วก็ไปสู้กับใครฮะก้าวไกลไปสู้กับเสรีพิสุทธิ์ไปสู้กับเพื่อไทยอะไรก็ว่ากันไปนะครับ นะการเมืองถ้าทุจริตเลือกตั้งนายกอบจนะครับก็ติดคุกติดตารางนะครับก็แค่นั้นนะ จบกันไป ถ้าโดนจับได้ก็จบนะครับชีวิตนะของนักการเมืองก็จบกันไป10 ปีเขาเจอกันนะเทพไทย จบไปนะครับแต่ประชาธิปัตย์ก็มั่นใจ 100% ว่าจะได้พื้นที่กลับคืนมานะครับอันนี้ก็เล่าให้พี่น้องฟังนะครับ เรื่องต่อไปก็เป็นทั้งการเมืองเป็นทั้งเรื่องคดีอาญานะครับ กองปราบเตรียมแจ้งข้อหาน้องชายธนาธรนะครับสกุลธร นะครับแล้วก็แจ้งข้อหานางสมพรแม่ของธนาธรด้วย ในฐานะที่เป็นกรรมการบริษัท นะโดยกล่าวหาว่ามีการให้สินบน กับเจ้าหน้าที่สำนักงานทรัพย์สินส่วนมหากษัตริย์เกี่ยวกับเรื่องการขอเช่าที่ องค์การโทรศัพท์แถวๆเพลินจิตนะฮะ นะครับว่าเป็นการให้สินบนต่อเจ้าพนักงานนะครับ เนี่ยครับก็จะกำลังรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็ออกหมายเรียก นะสกุลธรน้องชายธนาธรมารับทราบข้อกล่าวหาให้สินบน นะครับเพื่อให้ได้ สิทธิ์ในการเช่าที่ดินสำนักงานทรัพย์สินโดยไม่ต้องผ่านการประมูล นะครับอันนี้นะครับแล้วก็เพราะว่านายสกุลธรเป็นคนจ่ายเช็ค นะจ่ายเช็คให้กับเจ้าที่ทรัพย์สิน ส่วนนางสมพรเป็นกรรมการผู้มีอำนาจของบริษัท นะเพราะต้องการจะเช่าที่ในนามของบริษัทก็นางสมพรก็โดนพ่วงเข้าไปด้วย เป็นตัวการร่วมในการ ให้สินบนกับเจ้าพนักงาน นะครับคดีนี้จริงๆมันจบไปแล้ว จบไปตั้งนานแล้วนะครับ แล้วก็มีคำพิพากษากันนานแล้วนะครับนะโดยคำพิพากษาจำคุกจำเลย2 คนคนหนึ่งอยู่สำนักงานทรัพย์สินอีกคนหนึ่งเป็นหน้าม้า ไปหลอกเงิน สกุลธรน้องชายธนาธรไป ว่าสามารถ นะ พาไปทำสัญญากับสำนักงานทรัพย์สินเช่าที่ได้ โดยไม่ผ่านการประมูลมีการปลอมเอกสารอะไรต่างๆมาหลอกลวงต่างๆน้องชายธนาธรหลงเชื่อก็มอบเงินไป ซึ่งในคำพิพากษาก็ชัดเจนนะครับแล้วก็ไม่มีการดำเนินคดีอะไรกับสกุลธรน้องชายธนาธรและคนอื่นๆ นะครับมันจบไปนานแล้วแต่ปรากฏว่าคดีนี้เป็นเรื่องการเมือง เพราะธนาธรนี่ก็เป็นไงเป็นแกนนำนะครับนะของฝ่ายค้านคนสำคัญถึงแม้จะอะไรต่างและรัฐบาลก็มองว่าธนาธรนั้นอยู่เบื้องหลังม็อบ3 นิ้ว แล้วก็มีเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับเรื่องการวิพากษ์วิจารณ์สถาบันอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายเพราะนั้นก็เป็นเป้าหมายที่รัฐบาลต้องการ จัดการนะครับนะส่วนตัวผมมองว่าคดีนี้เนี่ย น้องชายคุณธนาธรไม่น่ามีความผิดเขาน่าจะเป็นผู้เสียหายเพราะถูกหลอกในคำพิพากษาก็ชัดเจนครับโดนหลอก นะไปทำเอกสารปลอมมาแล้วก็หลอกเขาแล้วเขาก็เสียเงินเสียทองไปเพราะฉะนั้นในคำพิพากษามันก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าน้องชายคุณธนาธรคุณสกุลธรนั้นถูกหลอกคือเป็นผู้เสียหายมีคำพิพากษาฎีกาใหม่ๆปี63ก็ชัดเจนแล้ว ก็อยากให้น้องชายคุณธนาธรสู้คดีครับผมมองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องทางการเมืองส่วนคุณสมพรนั้นผมมองว่าไม่น่าจะต้องรับผิดมันไกลเกินไปเขาไม่ได้ร่วมในการ ไปจ่ายสินบนแต่อย่างใด ถึงแม้จะเป็นกรรมการบริษัทก็ตาม นะครับนะผมว่าไกลไปเพราะฉะนั้นคดีนี้เนี่ยธนาธรก็มีเรื่องทะเลาะกับรัฐบาลทำไปทำมาทั้งน้องชายทั้งแม่อะไรก็เดือดร้อนไปหมดคดีความก็ตามมา ก็เป็นกำลังใจนะครับให้คุณธนาธรและก็คุณสมพร นะครับผมเป็นกำลังใจนะครับคุณสมพรนะครับอายุ70กว่าแล้วแล้วก็ธนาธรนี่ก็ต่อสู้อะไรมาเยอะกับรัฐบาลก็โดนอะไรต่างๆคดีนี้มันก็แรงจูงใจมาจากทางเรื่องการเมืองในความเห็นผมนะ สู้ไปครับผมว่ามีโอกาสชนะคดีนะความเห็นส่วนตัว นะครับนะน่าจะมีโอกาสชนะคดี นะครับเรื่องนี้ไม่น่าจะเป็นเรื่องเลยเพราะอะไรเพราะธนาธรนั้นเป็นฝ่ายต่อต้านรัฐบาลตัวสำคัญเลย นะครับนะผมมั่นใจว่าธนาธรน้องชายธนาธรสกุลธรและคุณสมพรน่าจะรอดไม่น่ามีปัญหาอะไรยิ่งคุณสมพรนี่ไกลมากแกไม่ได้เข้าไปเกี่ยวข้อง ถึงแม้เป็นกรรมการแต่แกไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องการจ่ายเช็ค การจ่ายเงินให้กับเจ้าหน้าที่อะไรต่างๆนะแกไม่ได้เกี่ยวข้องเลยมันไกลมาก และข้อเท็จจริงในสำนวนก็ไม่ปรากฏมีอะไรไปใครไปรู้จักถึงคุณสมพรอะไรต่างๆนะฮะผมมองว่าคุณสมพรนี่นะเป็นผู้บริสุทธิ์นะครับนี่พูดตรงๆเลยนะครับนะแล้วก็เสร็จแล้วก็ ตำรวจก็พูดทำนองว่า นะครับ อะไร การมาธิการกฎหมายของคุณศิระเนี่ยเรื่องนี้มาจากการมาธิการของคุณศิระนะฮะ ก็มีหลายคนก็บอกว่า ทำไมสกุลธรเมื่อถูกหลอกแล้วจึงไม่ดำเนินคดีอาญาไม่เรียกเงินคืนเท่าที่ผมทราบข้อมูลในเชิงลึกมาเนี่ยเขามีการทวงเงินคืนแล้วนะครับ นะแต่มันไม่เป็นข่าวทวงเงินคืนแล้วและก็ได้เงินคืนมาแล้วบางส่วนไอ้บางส่วนที่มันหลอกไปแล้วเนี่ยมันไม่ได้คืนเพราะมันติดคุก เขาก็เลยไม่อยากไปดำเนินคดีอาญาฉ้อโกงซ้ำเข้าไปอีก นะครับเพราะฉะนั้นเหตุผลที่เขาไม่ดำเนินคดีฉ้อโกงเพราะว่าเขาไปทวงเงินและได้เงินคืนบางส่วนแล้ว เท่าที่ผมทราบข้อมูลเชิงลึกมาจากแหล่งข่าวนะ เพราะฉะนั้นการที่เขาไม่ดำเนินคดีอาญาก็เขามองว่ามันติดคุกแล้ว นะยังไงไงมันก็ติดคุกแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นก็ไปแจ้งฉ้อโกงก็ไม่ได้อะไรขึ้นมาเขาก็ได้เงินบางส่วนคืนไอ้เงินส่วนที่เหลือก็ทำใจไปนี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมไม่ดำเนินคดีฉ้อโกงกับ ไอ้คนที่มาหลอกเงินนะครับอันนี้ผมตอบแทนเลยนะผมทราบข้อมูลจากแหล่งข่าวมาเพราะฉะนั้นเขาก็ดำเนินการเต็มที่แล้ว นะครับเหตุที่ไม่แจ้งความฉ้อโกงเพิ่มเพราะไม่มีประโยชน์มันติดคุก นะเอามันติดคุกเพิ่มก็ไม่ได้อะไรเพราะมันก็คืนเงินบางส่วนมาเท่าที่ผมทราบ นะครับนี่ก็เล่าให้ท่านฟังนะฮะก็เป็นเรื่องการเมืองครับธนาธรก็คงจะมีที่ยืนในสังคมน้อยลงไปเรื่อยๆนะฝ่ายเจ้าหน้าที่รัฐก็เล่นสารพัดข้อหา นะไม่จบไม่สิ้นอ่ะโดนอะไรทั้ง112โดนโอ้ยคดีความเยอะ นะเกิดเป็นธนาธรนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายนะฮะเป็นกำลังใจให้สู้ๆนะครับ นะสู้ๆครับอันไหนเราไม่ทำผิดเราก็สู้แต่อันไหนทำผิดเราก็ว่ากันไป นะครับ นะครับ แล้วก็มีเรื่องอะไรต่อไปครับที่น่าสนใจวันนี้ก็วันนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติแถลงข่าวเรื่องกลโกง นะครับม่านรูดจำได้ไหมฮะม่านรูดนะฮะ นะครับไอ้ที่ว่าไอ้อะไรเนี่ยคนละครึ่งอะไรต่างๆเนี่ย นะโรงแรมม่านรูดมีห้องอยู่10ห้องคืนเดียวเช็คอิน 3,000 ก็แสดงให้เห็นว่าโครงการไอ้คนละครึ่งเนี่ยมีการคดโกงกันเยอะนะ เนี่ยเช็คอิน 3,000 มีห้องอยู่10ห้อง คืนเดียวครับ นะครับผมดูข่าวแล้วก็ตกใจแสดงให้เห็นว่า นะไอ้โครงการนี้ก็ยังมีช่องว่างให้คนทุจริตก็ฝากนายกด้วย นะครับเงินเนี่ย ไอ้คนละครึ่งเนี่ยทำไปทำมาเนี่ยมันกลายเป็นประชาชนไม่ใช่คนละครึ่งนะโจรเอาไปครึ่งหนึ่ง เนี่ยดูนะครับเนี่ยอะไรเนี่ยม่านรูดเนี่ย นะมีห้องพักอยู่10ห้อง เช็คอินพร้อมกัน นะ 3,000 ห้อง 3,000 คนจะเป็นไปได้ไงมันก็ทุจริตกันดีสำนักงานตำรวจแห่งชาติเขาจับได้ นะครับก็ฝากลุงตู่นะฮะ ไอ้คนละครึ่งเนี่ยผมไปถามชาวบ้านเขาบอกเป็นนโยบายที่ดี แต่ว่าก็ต้องป้องกันการทุจริตคดโกงเนี่ยนะโหเนี่ยดูวันนี้มีข่าวนี่ครับหนักเลยฮะ หนักเลยนะครับนี่ฮะนี่ก็เล่าให้ท่านฟังนะตอนนี้ YouTube ก็ 4,300 นะฮะFacebook ก็ 3,600 ตอนนี้ก็8,000 ประมาณนี้มีคนดูก็ประมาณสัก 8,000 คน TikTok ก็อีกส่วนหนึ่ง นะครับ นะฮะนี่นะครับนี่ก็อีกเรื่องนึงนะครับ นะเรื่องนอกนั้นก็เป็นดีเจมนูดีเจ เนี่ยนะฮะนอกนั้นก็เรื่องปกปิดข้อมูล โควิดนะผิดทั้งพรกฉุกเฉินนะพรบโรคติดต่อ วิษณุเครืองามบอกว่าพวกที่ปกปิดไทม์ไลน์ก็ส่วนใหญ่เป็นพวกหนีเมียเที่ยว นะครับนะรองวิษณุบอกพวกที่ไม่ยอมบอกว่าไปไหนมาไหนเนี่ยเพราะพวกนี้ส่วนใหญ่หนีเมียเที่ยว นะ แล้วคุณวิษณุทำไมรู้ดีเคยหนีเมียเที่ยวหรือเปล่าคุณวิษณุบอกพวกนี้น่าจะหนีไปเที่ยวอาบอบนวดก็เลยไม่ยอมบอก นะกลัวเมียรู้นะจะโดนสองเด้ง นะวิษณุเครืองามเนี่ยเขามีอะไรแปลกๆนะเขารู้ได้ไงหนีเมียเที่ยวเคยหนีเมียเที่ยวมาก่อนหรือไง วิษณุเครืองามบอกว่าคนที่ปกปิดไทม์ไลน์เนี่ยนะครับมีความผิด2อย่างนะครับพรกฉุกเฉิน ก็จำคุก2ปีนะครับแล้วก็พรบโรคติดต่อก็มีโทษปรับอีกส่วนหนึ่งนะครับ นะก็ผิดทั้งพรกฉุกเฉินนะผิดทั้งพรบโรคติดต่อก็ให้รัฐบาลบังคับเอาเต็มที่เต็มที่เลยนะครับ นะครับ ว่ากันต่อไป